อ่ะสวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ต้อนรับวันที่ สิบหก กุมภาเนาะวันนี้วันพระใหญ่ด้วย เดี๋ยวหลังจากทำแผนแล้วก็เดี๋ยวไปทำบุญกันนะครับอ่ะในช่วงครึ่งเช้าครับ ในส่วนของ Set Index เนาะเรามาดูต่อจากเมื่อวานกัน ตอนนี้อ่า Sto จากเมื่อวานนะครับ Sto นะจากเมื่อวาน ตอนนี้ราคาใน Sto เข้าโซน overbought แล้วนั่นเองนี่นะ เข้าโซน overbought แล้วนะครับ เริ่มมีสัญญาณในการเปิดสถานะฝั่งขายแล้วนั่นเอง การเล่นการเล่นรอบ การเล่นรอบใน Sto ในชุดนี้นะ เราจะสังเกตเห็นสัญญาณก็คือราคาขึ้นมาใกล้เคียงเดิมเลย แต่แรงซื้อใน อาร์ เอส ไอ เนี่ยไม่ได้กลับขึ้นมาเท่าเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นโดยมิติราคาเนี่ยค่อนข้างเหมาะสมและที่จะเล่นฝั่งขายนั่นเอง การเล่นฝั่งขายของเราจะมีเงื่อนไขคือ stop loss ที่บริเวณ หนึ่งแปดสองแปด หนึ่งศูนย์สองแปด ครับ หนึ่งศูนย์สองแปด เนาะ ถ้ากรณีที่ใครเทรด ที เอฟ เอ็กซ์ เนาะแล้วเล่น short แล้วอยากจะป้องกันความเสี่ยงนะครับ ก็อาจจะใช้ปลายไส้ของแท่งกลับตัวนะครับ หรือใช้ high เดิมเป็นตัว stop loss ก็คือ หนึ่งศูนย์สองแปด นั่นเอง หนึ่งพันยี่สิบแปด นะ เพื่อเล่น short ทำกำไรลงมานั่นเองนะครับ จากการ panic ของราคาในช่วงเปิดตลาดเมื่อวานนะครับ ซึ่งตอนนี้เข้าเทคนิคเข้าแผนเข้าระบบเราแล้วแหละว่า ตอนนี้ล่าสุดราคาขึ้นไป overbought ในโซนแล้วนั่นเองนะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ ย่อ high ด้วย บ่งบอกว่าแรงซื้อเริ่มน้อยลงนั่นเองในขณะที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ก็กลยุทธ์ในวันนี้ยังคงเน้นกลยุทธ์เดิมครับคือดีดเด้งขายเมื่อเจอสัญญาณกลับตัว ซึ่งในช่วงครึ่งเช้าใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นสัญญาณกลับตัวในแท่งชั่วโมง แล้วนั่นเองเราก็มีสัญญาณยืนยันมีแท่งราคายืนยันละหนึ่งแท่งนะครับ ช่วงบ่ายก็น่าจะเป็นจังหวะในการทำกำไรกันนะครับ โอเค พอให้เห็นมุมมองเนาะสำหรับใครที่ถือครองหุ้นก็เหมือนเดิมครับ พิจารณาเป็นรายตัวไปเนาะเพราะช่วงนี้volume เข้าเยอะราคา peak ก็จะมีทั้งหุ้นที่วิ่งและไม่วิ่งแหละนะครับ ก็พิจารณาเป็นรายตัวไป แล้วก็ลดความเสี่ยงในการถือครองด้วยนะครับ เพราะว่าราคาเริ่มอยู่ในจุดที่ peak เนาะโอเค ในผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไปครับ ไปดูปฏิทินข่าวกันนะ วันนี้วันพุธนะครับ จะมีดัชนี ซี พี ไอ นะครับ ซี พี ไอ ก็จะมี ซี พี ไอ ประจำเดือนของทางแคนาดา แล้วก็ Core Retail นะครับ ตัวเลขยอดค้าปลีกประจำเดือนของทางอเมริกานั่นเองนะครับ ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าตัวเลขยอดค้าปลีกน่าจะดีนะ ซึ่งโอเค ถ้าดูจากตัวเลขเมื่อวานอะ Product เอ่อดัชนีภาคการภาคสินค้าและบริการเมื่อวานอะจะเห็นว่าโอ้โหตัวเลขขึ้นมาเป็นเท่าเลยคือเยอะ ถ้าตัวเลขอันนั้นดีอะครับ ตัวเลขยอดค้าปลีกก็น่าจะดีเนาะเพราะว่าถ้าราคาสินค้าขายได้ราคาดีและขายได้เยอะ นะครับ ยอดขายของสินค้าและบริการมันมีตัวเลขที่สูงขึ้นนะครับ ก็หมายความว่ายอดค้าปลีกก็น่าจะสูงขึ้นด้วย อันนี้ความเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็คาดการณ์ได้ว่าเนี่ยในช่วงเย็นเนี่ยดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นแล้วทองคำจะปรับตัวลดลงนั่นเอง โดยข่าวในช่วงสองทุ่มครึ่งนี้นะ ค่อนข้างจะเป็นเชิงลบกับทองคำแล้วกัน แล้วก็เป็นเชิงบวกกับสกุลเงินดอลลาร์ ซึ่งถ้าเรามาดูเชิงสกุลเงินดอลลาร์ประกอบอะครับ ตอนนี้ดอลลาร์ยังย่อย่อย่อ high มี new low อยู่นะครับ ราคา ในดัชนีดอลลาร์เนี่ยยังย่อ high มี new low อยู่ ก็ต้องดูว่าเดี๋ยวพอใกล้ๆช่วงเย็นนะครับ ราคาดอลลาร์หรือดัชนีดอลลาร์เนี่ยจะมีการปรับตัวมาแข็งค่าขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไหมนะครับ หรือจะทำ new low ลงไปนะ อ่ะมาดูในเชิงเทคนิคของราคาทองคำกันบ้างครับ ล่าสุดราคาทองคำยังคงเป็นยก low เนาะยก low จากโซน หนึ่งแปดสองหนึ่งอ่ะ ขึ้นมาที่โซน หนึ่งแปดสี่สี่ เมื่อวานนะครับ ใช้ หนึ่งแปดสี่สี่ เป็น stop loss เนาะแล้วเราก็เทรดกันทำกำไรกันได้หลายรอบอยู่แหละ ทีนี้ล่าสุดเช้าวันนี้เลย ราคาทองคำยก low จาก หนึ่งแปดสี่สี่ ขึ้นมาที่โซน หนึ่งแปดห้าศูนย์ แล้วล่ะ เราก็เริ่มวิ่งตามแผนเส้นปะนะครับ เส้นปะตีไว้ตั้งแต่เมื่อคืนตอนไลฟ์ในหน้าเพจสถาบัน Next Level เนาะ ตอนนี้ก็ยังวิ่งไม่ถึงเส้นปะนะฮะ ก็โอเค ค่อยๆไปตามโซนเนาะ ค่อยๆไปตามโซน มาช้าแต่มานะ ก็ยังดีอ่ะเราก็รอดูนะครับว่าเนี่ยหนึ่ง Sto overbought นะครับ ราคาจะปรับตัวได้ถึงไหนเนาะครับ ก็ใช้เป็นจุดในการบล็อกความเสี่ยงเนาะ ล่าสุดราคาน่าจะติดในโซนประมาณ หนึ่งแปดห้าเจ็ดจุดห้าศูนย์ แหละ ก็เดี๋ยวดูกันว่ารอบนี้จะเบรกได้ไหมนะครับ ก็ใช้เป็นจุดในการพิจารณาการล็อกกำไรสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เทรดหรือซื้อขายในวันนี้นะครับ ก็ให้พอเห็นมุมมองครับว่าถ้าเขาดีดขึ้นไปแล้วเกิดการ overbought ของราคานะครับ อาร์ เอส ไอ ตัดกลับขึ้นไปเนี่ย ก็ต้องไม่ลืมว่ามันเป็นสัญญาณของการย่อ high ของราคาเนาะถ้าราคาเขาไม่สามารถลากเลื้อยในโซน overbought เนี่ยแล้วทำ high ใหม่ได้ ก็แสดงว่าอาจจะสิ้นสุดการขึ้นของรอบนี้ที่โซนนี้แล้วหรือเปล่าคือ หนึ่งแปดแปดศูนย์ โดยประมาณนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามมุมมองกันอีกทีนึงในแผนรายวันวันถัดไปแล้วกันนะครับ โอเค ในส่วนของผลิตภัณฑ์สุดท้ายครับ ในส่วนของ บี ที ซี เนาะ บี ที ซี ล่าสุดราคายังอยู่ในโซน overbought เนาะ ก็น่าจะมีการย่อพักสักพักหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ ราคาเนี่ยได้ test ได้ test แนวต้านแล้วแหละ ซึ่งในแนวต้านที่ test อยู่ก็เกิดสัญญาณชัดเจนนะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนาะว่าไม่ผ่านแนวต้านโซนแดงเกิดการย่อ high ของราคาแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเทรดจริงๆ ระยะสั้นๆ ถ้าใครรับความเสี่ยงได้ครับ อาจจะดูเหมือนสวนเทรนเนาะแต่ก็ถ้าเล่นตามระบบเล่นตาม อาร์ เอส ไอ เล่นตาม Sto เนี่ย ก็คงมุมมองว่าระยะสั้นๆเนี่ยราคา บี ที ซี อาจจะย่อตัวในเส้นปะสีแดงลงไปได้นะครับ ส่วนถ้าใครที่ลุ้นให้เขาขึ้นแล้วกัน ก็ต้องลุ้นให้ขึ้นตามเส้นปะเขียวนะ คือต้องให้เบรกโซนเนี้ยครับ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย ขึ้นไปให้ได้ พอหลังจากที่เบรกขึ้นไปเนี่ย แล้วราคาต้องต้องยืนด้วยนะ เนี่ย พอ break โซนได้เนี่ยต้องต้องมีการย้ำฐานยืนเหนือ high เก่าของราคาครับเนี่ย ก็คือแนวต้านเก่าเพื่อทำอะไร เพื่อทำ pullback เพื่อขึ้นต่อนั่นเองนะครับ ถ้าเขาจะขึ้นนะ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยโอกาสปรับตัวลงจะสูงกว่านะครับ โอกาสปรับตัวลงเนี่ยจะสูงกว่า ตอนนี้ก็จะลงตามเส้นปะลงมาเลย เพราะฉะนั้นก็ฝากพิจารณาการปิดราคาแล้วกันกว่าจะรู้ผลจริงๆอ่ะผมว่าน่าจะประมาณเจ็ดโมงเช้าวันพรุ่งนี้แหละ เพื่อยืนยันแท่งเนี้ยว่าแท่งเนี้ยจะปิดเขียวเบรกขึ้นไป หรือว่าจะปิดแดงเป็นการยืนยันแท่งกลับตัวของแท่งเนี้ยปรับลงมานะครับ ก็เฝ้าติดตามแล้วกันครับทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายเลยนะครับ ก็หวังว่าการวิเคราะห์ข้อมูลในวันนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านเนาะไม่ว่าจะเป็นทิศทางของตลาดหุ้น ราคาทองคำบิตคอยน์แล้วก็ปฏิทินข่าวที่เอามาบอกเล่าข้อมูลกันในวันนี้ครับ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี มีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง